สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเพล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย สมาคมสมาชิกรัฐสภาไทย จัดเวทีเสวนาอบรมหลักสูตรพิเศษให้ความรู้การเตรียมตัวลงสมัครสมาชิกวุฒิสภา 2567 ที่ห้องประชุมใหญ่อาคารสุขอนันต์หมู่บ้านศรีเจริญวิลล่า ตำบลเทพารักษ์ อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ สมาคมสมาชิกรัฐสภาไทย นำโดยนายอนันตชัย คุณานันทกุล นายกสมาคมสมาชิกรัฐสภาไทย อดีตสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดสมุทรปราการ เป็นประธานกล่าวเปิดเวทีเสวนาอบรมหลักสูตรพิเศษ ให้ความรู้การเตรียมตัวลงสมัครสมาชิกวุฒิสภา 2567 ภายใต้หัวข้อเป็นสวไม่ยากอย่างที่คิด และหัวข้อถ้าท่านเข้าใจระเบียบกกต.ว่าด้วยการเลือกตั้งกันเองของสว 20 กลุ่มอาชีพโดยอดีตสมาชิกวุฒิสภาคณะกรรมการสมาคมสมาชิกรัฐสภาไทย ผู้มีประสบการณ์จากการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาครั้งแรกของประเทศไทย ผู้ไขข้อข้องใจและให้ทุกคำตอบที่คุณอยากรู้ โดยนายสามารถรัตนประทีปพรอดีตสวหนองบัวลำพู นายสันติภาพอินทรพัฒน์อดีตสวน่าน นายทวีปขวัญบุรีอดีตสวระยอง นายประสิทธิ์พิทูลกิจจาอดีตสวนครสวรรค์ร่วมเป็นวิทยากรบรรยาย ให้ความรู้แก่ผู้ทรงคุณวุฒิในเขตพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการและเขตปริมณฑลที่สนใจลงสมัครการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภา 2567 เพื่อสร้างความสัมพันธ์เชื่อมโยงความร่วมมือระหว่างผู้ที่มีความสนใจพัฒนาพื้นที่ระดับจังหวัดและภาพรวมของประเทศชาติ
ไปเลือกผู้รู้ Senator control government แล้วก็คุณองค์กรอิสระ พูดภาษาอังกฤษนะภาษาไทยพูดมันเป็นล้านอยู่เนี่ยเป็นที่เกินไม่รู้จะพูดไงนี่ก็แสดงว่าเขาไม่รอ กสทช.หาพรรคพวกให้เลือกเขาเนี่ยเป็นกรรมการด้วย768 12768แล้วสิ่งที่มีคนเลือกไปล็อกอย่างนี้นะ แล้วท่าน
ไปทางไหนก็ไม่รู้นะฮะแล้วก็ยังมีการสั่งให้ศาลเพิก ถอนสิทธิเลือกตั้งมีกำหนด 20 ปีด้วย แล้วคนที่จะ
เดี๋ยวไปแจกท่านช่วยเขาตบมือคนไหนที่ตบมือดังที่สุดถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง แล้วก็พอไปว่าด้วยมาตราท่านไปดูในส่วนที่3นะ107ถึง113เนี่ย ทีนี้ เดี๋ยวผมไปอธิบายฟังแต่นี่พอมาเสร็จปั๊บจะเสนอท่านวันนอร์ วันมู
ครับสมาคมสมาชิกรัฐสภาไทยเราก่อตั้งขึ้นมา เป้าหมายก็คือการส่งเสริม นักการเมืองและโดยเฉพาะอดีตสมาชิกรัฐสภา และสมาชิกรัฐสภาปัจจุบันให้มี โอกาสที่ได้พบปะกันแลกเปลี่ยนกัน ทำประโยชน์ให้กับบ้านเมือง และที่สำคัญก็คือการส่งเสริม สมาชิกรัฐสภาไทยที่อยู่ในท้องถิ่นต่างๆที่อาจจะได้รับความเดือดร้อนซึ่งสมาคมเราก็จะเข้าไปให้ความช่วยเหลือสนับสนุน นะฮะแล้วก็ให้คนที่ยังมีศักยภาพที่จะช่วยบ้านเมืองก็สามารถที่จะมีเวทีในการแสดงออกได้นะเพราะว่ายังสมาชิกรัฐสภา ไทยเนี่ยส่วนใหญ่ก็ยังเป็นคนที่มี ประสบการณ์ดีมีสมองดี ผ่านงานต่างๆมา เป็นโอกาสที่จะช่วยเหลือบ้านเมืองได้อย่างดียิ่งแต่ว่าไม่มีโอกาสไม่มีเวทีฉะนั้นสมาคมสมาชิกรัฐสภาไทยเป็นเวทีที่ดีที่สุดที่ให้สมาชิกได้ทั่วประเทศเข้ามามีส่วนร่วม ในการที่จะส่งเสริม บ้านเมืองให้มีประสิทธิภาพให้มีความสงบสุขให้สร้างการนักการเมืองรุ่นใหม่ๆให้มีประสิทธิภาพเข้าใจถึงสังคมไทยเข้าใจถึงความมั่นคงของประเทศ เป็นตัวที่สำคัญที่จะทำให้สังคมไทยเรา เจริญเติบโตไปอย่างมีประสิทธิภาพต่อไปนะนี่เป็นจุดสำคัญของสมาคมสมาชิกรัฐสภาไทยซึ่งปัจจุบันเรามีสมาชิก อยู่ทั่วประเทศนะฮะโดยเฉพาะสมาชิกปัจจุบัน จะโดยตำแหน่งนะฮะก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้สมาคมเราขับเคลื่อนไปอย่างดียิ่งโดยเฉพาะท่านประธานรัฐสภาท่านวันมุฮัมมัดโนมาทาก็สนับสนุนอย่างเต็มที่ซึ่งเราก็จะใช้ห้องประชุมของ รัฐสภาไทยไปประชุมอยู่เป็นประจำเพื่อให้สมาชิกเรามีโอกาสเข้าไปเยี่ยมเยียนไปเชื่อมโยงกับสมาชิกรัฐสภาไทยปัจจุบันซึ่งเป็นสสและสวอยู่ทุกวันนี้ครับ วันนี้ การจัดสัมมนา เราจะเนื่องจากว่าพวกเราเป็นอดีตสมาชิก วุฒิสภา เข้าใจปัญหาของ สังคมรัฐสภา วันนี้เราจึงจัดเรื่องของการเสวนาเพื่อจะให้คนที่สนใจที่จะเข้ามาช่วยบ้านเมืองเข้าใจบทบาทของสวหรือสมาชิกวุฒิสภา ที่ตั้งใจจะเข้าไปทำงานให้เข้าใจว่าบทบาทของสมาชิกนั้นต้องทำอะไรบ้าง นะมี ภารกิจอะไรที่ต้องทำนะแล้วก็ให้รู้จักกันนะถ้ามีโอกาสที่ก้าวไปสู่เวทีของสมาชิกวุฒิสภาแล้วก็จะทำงานอย่างมีประสิทธิภาพนี่คือเป้าหมายของสมาคมสมาชิกรัฐสภาไทยเราต้องการสร้างคนที่มีคุณค่าสร้างคนที่มีคุณภาพและเข้าใจปัญหาของบ้านเมืองไปสู่ เวที ในเวทีระดับชาติต่อไปนี่เป็นบทบาทที่สำคัญจากนั้นในส่วนของคณะกรรมการสมาคมเราจึงได้เปิดเวทีนี้ขึ้นให้ทุกคนเข้ามารับทราบบทบาทของสมาชิก วุฒิสภาที่จะเข้าไปทำหน้าที่เหล่านี้ให้มีความเข้าใจดีที่สุดนี่เป็นดีจุดสำคัญครับ และปัจจุบันที่สำคัญก็สมาคมเราก็ส่งเสริม อดีตสมาชิกรัฐสภาไทยเป็นอย่างยิ่งนะฮะโดยเฉพาะ เราก็เรื่องของการสนับสนุนกิจกรรมต่างๆโดยเฉพาะ ปัจจุบันเราก็มีการ ประชุมแล้วก็ปรับปรุงนโยบายเรื่องของกองทุนผู้เคยเป็นสมาชิก รัฐสภาไทยให้กลับมาใช้กองทุนนี้ต่อไปนะฮะนี่เป็นส่วนหนึ่งที่เราได้มีการทำงานร่วมกับทางรัฐสภาตลอดเวลาครับ
ภารกิจวันนี้ท่านครับ พวกเราในฐานะ คณะกรรมการบริหารสมาคมสมาชิกรัฐสภาไทยได้มาทำหน้าที่ เชิญชวนให้ท่านให้ความสำคัญในระบอบประชาธิปไตยนั่นหมายความว่า ท่านทั้งหลายที่มีความพร้อมที่จะไปทำหน้าที่ดูแลชาติบ้านเมือง พวกเราในฐานะสมาคมสมาชิกรัฐสภาไทยมีผมดูแลภาคเหนือท่านสามารถ เป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์ท่านหมอประสิทธิ์ก็ฝ่ายประชาสัมพันธ์ทุกท่านเนี่ย หลังจากที่ภารกิจของพวกเราเสร็จที่จังหวัดน่านเราไปให้ความรู้ให้การได้มาถึงสมาชิกวุฒิสภา ในขณะเดียวกันวันนี้ของที่นี่ก็เรียบร้อยดีท่านครับได้รับความร่วมมือจากบุคคลที่สนใจนะหมอที่จะไปทำหน้าที่ชาติบ้านเมืองและต่อจากนั้นเราก็จะไปที่หนองบัวลำพูนั่นคือภารกิจของสมาคมสมาชิกรัฐสภาไทยภายใต้การ ของท่านนายกคือท่านอนันตชัยคุณานันทกุลอะไรก็ตามที่มันเป็นเรื่องของบ้านเมืองเป็นเรื่องของชาติและแผ่นดินก็เป็นหน้าที่ของพวกเราที่ต้องดูแลกันเพราะวันนี้ต้องขอบคุณทุกภาคส่วนที่ทำให้ภารกิจของพวกเราประสบความสำเร็จนะครับขอบคุณมาก
ครับ ก็เชิญชวนนะครับหลังจากที่เสร็จสิ้นภารกิจของสมาคมสมาชิกรัฐสภาไทยในวันนี้ที่สมุทรปราการนี่แล้ว วันที่ 11 วันเสาร์ที่ 11 อาทิตย์หน้านะครับเราก็จะไปทำกิจกรรมเช่นนี้ที่จังหวัดหนองบัวลำพูถ้าท่านที่สนใจ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย